ครับผมสวัสดีครับผมสยามเดชเวชกุลนะครับทันโลกเกษตรก้าวหน้าวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับมากับเรื่องราวดีๆกับผลไม้ที่หลายคนชอบก็คือองุ่นนะครับแล้วก็วันนี้องุ่นที่นี่ต้องบอกว่าเป็นองุ่นที่ปลอดภัยนะครับปลอดเรื่องของพวกเคมีนะครับแล้วก็รสชาติดีแล้วก็ผู้ที่ทำสวนองุ่นเนี่ยต้องบอกว่าแรกเริ่มเนี่ยนะครับจากการที่เขาเองเนี่ยนะครับชอบผลไม้นะองุ่น แล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับสตอรี่ของการทำสวนองุ่นของเขานะครับจะสุดยอดมากน้อยแค่ไหนมีแรงบันดาลใจอะไรเดี๋ยวเราไปเจอน้องเขาเลยครับเชิญเลยครับผมครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ผมก็มาเจอเจ้าของสวนนะครับที่ต้องบอกว่าตัวจริงเสียงจริงลงมือทำเองจริงนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรื่องราวอื่นๆนะครับผมอยากให้เจ้าของสวนแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
องุ่นสวนกุลณดาจังหวัดอุดรธานีของเรานี่เองนะคะ
อ๋ออุดรธานี
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นสวนองุ่นที่ต้องบอกว่าดูลูกดูอะไรแล้วสวยเนาะ
ค่ะ
นะครับที่ไปที่มาก่อนจะมาเป็นสวนเนี่ยตั้งใจจะทำเลยหรือเปล่าครับ
ตอนแรกนี่ตั้งใจจะทำเป็นบ้านสวนค่ะ ก็คือทำเป็นบ้านสวนผสมผสาน
อืม
ปลูกผักผลไม้ที่ตัวเองชอบทาน
อืม
ก็คือเราจะได้ปลอดสารจะได้
ปลอดสาร
ใช่ จะได้สุขภาพเราก็จะได้ดีด้วยค่ะ
ได้ดีด้วยแล้วก็คิดว่าเอาไว้พักผ่อนเพราะตัวเองมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วทำไปทำมาแล้วมันทำไมออกมาโอ้โหอย่างนี้เลยเนี่ยน้อง
ก็คิดอย่างแรกผลไม้ที่เราจะปลูกเนี่ย
อืม
เราชอบทานอะไรเป็นหลักก่อน
ล่ะ
เอาตัวเราเป็นหลักก่อน
ล่ะ
ใช่ค่ะ
คือองุ่นนี่คือน้องเอ๋ชอบทาน
เป็นชอบทานชีวิตจิตใจเลยค่ะ
โอ้ โหเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ ก็เลยบอกว่า
ครับ
เอ๊ะ ถ้าเราปลูกองุ่นนี่มันจะได้ไหม
อ
แต่ทุกคนืก็บอกว่ามันไม่น่าจะได้นะ
ม อืม
ถ้าจะปลูกองุ่นไปปลูกมะละกอไปปลูก
<coughs> อื
มะม่วงดีกว่าดีไหม
มๆๆ
แต่เราก็คิดว่า
อืม
เอ๊ะ เราอยากจะปลูกในสิ่งที่เราชอบ
ครับ
ก็เลยว่าเอาปลูกที่เราชอบมันได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเรายอมรับมันได้
อืม เรายอมรับมันได้
ค่ะ ใช่ใช่
นะครับผลของการที่ถ้าเกิดมันไม่สำเร็จก็ช่างมัน
ก็ช่างมันขอให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ
เราไม่ได้ซีเรียสอะไรนี่ อืมเราอยากทำในสิ่งที่เรารักแค่นั้นเอง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับทีนี้ก็หมายความว่าพอทำไปทำมาเนี่ยแรกเริ่มทำเนี่ยเยอะไหม
ตอนแรกไม่เยอะค่ะ
อา
พอเราเริ่มหัดทำเริ่มเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
มันก็เห็นพอเห็นเริ่มเห็นผลผลิตเห็นผลผลิตอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมเห็นอย่างงี้ขึ้นมา
ก็กำลังใจมันก็เริ่มอยากจะทำต่อ
กำลังใจมันก็เริ่ม ครับแล้ว
ก็เริ่มขยาย
ครับถามจริงๆว่าเคยมีประสบการณ์ของการทำการเกษตรไหม
ไม่มีเลยค่ะ แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆลองผิดลองถูก
ครับ ลองผิดลองถูก
ใช่ค่ะ
50ต้นแรกเป็นไง
โอ้เอาเหนื่อยเอาการ พอเราเห็นผลลัพธ์ออกมา แล้วเห็นผลลัพธ์ลูกอะไรออกมาเนี่ย
ครับ
เรา
อืม
รู้สึกว่าไอ้ที่เราเหนื่อยๆมามันหายหมดเลย
โอ้โหเนาะมัน
มันหายเลยค่ะ
เป็นแบบความภาคภูมิใจกับความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้การแรกเริ่มเราเนี่ย เราดูแลเขาอย่างไรครับ
แรกเริ่มเนี่ยก็คือการเลี้ยงเราต้องดูก่อนว่าการเลี้ยงต้นก่อน
อืม
การเลี้ยงต้นเราก็ต้องสะสมอาหารใต้ดินให้เขาก่อน
พอเราสะสมอาหารแล้วก็หมายความว่าต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะได้ผลผลิต
ก็คือถ้ารวมเบ็ดเสร็จเนี่ยก็ประมาณ1ปีค่ะ
1 ปี
ใช่ค่ะ ก็คือเราสะสมอาหารต้น แล้วก็ต้องมาเลี้ยงกิ่ง
อืม อืม
พอเลี้ยงกิ่งแล้วก็มาต้องมาสะสมตาดอก
โอ้
สะสมตาดอกมันถึงจะมีลูก
อืม
ตัดแต่งกิ่งสะสมตาดอก
อืม
เนี่ยค่ะ พอตัดแต่งกิ่งมันถึงจะมีลูก
ได้ลูกขึ้นมาอย่างนี้
ใช่องุ่นนี่
เป็นพวงสวยๆอย่างนี้
ใช่ค่ะองุ่นถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งมันจะไม่สามารถมีลูกได้
ครับ อืม
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่าวันนี้ผมอยากจะฝากใครก็ตามที่กำลังคิดแล้วก็ค้นหา
ค่ะ
อยากจะทำอะไร
ค่ะ
นะส่วนหนึ่งที่ผมอยู่กับน้องเอ๋ในวันนี้ก็คือน่าจะเป็นแรงบันดาลใจได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อีกแรงบันดาลใจหนึ่ง
อันนี้สกัดสดๆมาให้ทีมงาน
องุ่นสวนกุลดา นะครับอันนี้ก็สกัดสดๆนะปลอดนะครับ
ได้ชิมเลยนะคะ
ปลอดภัยเนาะเดี๋ยวลองชิมดูนิดนึงนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
รสชาติเป็นยังไง
ลองดูค่ะ ก็คือน้ำองุ่น 100% ล้วนๆเลยค่ะ
100% จริงๆ เพราะเราจะสัมผัสเรื่องน้ำตาลได้
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ครับ ก่อนจบก่อนจากนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ สถานที่พักนะครับ ที่สะอาดนะครับ แล้วก็ห้องกว้างขวางโอ่โถงมากเลยนะครับ ใครมาอุดรอย่าลืมนะครับ โรงแรมปั้นหยารีสอร์ทนะครับ ก็สามารถเข้าไปพักได้เลยนะครับ วันนี้เวลาหมดเวลา เดี๋ยวผมต้องลา น้องเอกลาท่านผู้ชมพร้อมกันเลยเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะสวัสดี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 ค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับผม